ตัวใหญ่คือกันเด้อนี่ก็ได้ กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคนเนาะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศก็กลับทักทายสบายดีคือกันเด้อพี่น้องอันดับแรกข้อยก็สิมาใส่ เบ็ด เบ็ดปลาไหลกันพี่น้องเอาเขียด นี่เขียด เบ็ดข้อยก็หกหลังพี่น้องนี่ก็เห็นแล้วหูปลาไหลพี่น้องเอ้ย หูมันสิเป็นนะนี่เด้อ หูปลาไหลอยู่ในพายข้อยนะพี่น้อง นี่นี่นี่ นี่หูนึงนี่ มันน่าสิเป็นตัวเดียวกันกับตัวนี้หรือว่าจังไดพี่น้องเดี๋ยวค่อยสิอัน เสียบเขียดกันเด้อพี่น้องแล้วค่อยสิมาป้อนใส่นี่ป้อนใส่หูมันนี่แหละพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เป็นอะไรหูมัน เลิกบ่ ฐานมีมันบ่ได้โดนเด้อพี่น้องเดี๋ยวซักไว้นี่ก่อนซัก จังได๋จะมาเลาะเบิ่ง ตัวนี้บ่ใช่ก็อย่าสิเป็นหูเดียวกันนี่แหละเดี๋ยวไปใส่หม้องใหม่ ไปใส่บอนใหม่ก่อนไปใส่เงาใหม่ก่อน เด้ มาใส่ไว้นี่ ป้อนลงเบิ่งในนี่ บางเทื่อมันมี ตัวใหญ่นะคันมีอยู่ในเงาใหม่แบบนี้ ใส่หม้องใหม่ก่อน ยังเหลืออยู่สี่หลัง นี่หูหนึ่ง ค่อยขวัดมันเมื่อวานนี่ มันยังอยู่บ่ ถ้ามันบ่ถือตอนนั้นแรงกับมื้อเช้าแล้วมันถือพี่น้อง ปาไว้จักหน่อยจะมาเบิ่งมัน ยังสามหลัง เอาพี่เอาแม่นหยังอันนี้หูกระปูบ่นี่ เด้หูหนึ่ง อยู่ใส่ระเบ็ดข่อย เหลือสองลาง ไปใส่ตรงไหน เรามาทางพี่ เอียนมันหลายอยู่พี่น้องแต่น้ำมันบ่บก นี่หูหนึ่งนี่ นี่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 หูเอียนนี่ มันก็ผูกกัน คันเบ็ดใช่ปะ ผูกเบ็ดใส่คันก่อนเด้อพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิเป็นหูเก่าหรือว่าหูใหม่ ถ้าเป็นหูใหม่นี่ ปกติมันจะอยู่ในนี่ในเอียน ขับแก๊บเลย แต่เก่า มาวันนี้ ยังล้างหนึ่งบาทนี่ ส่งหาหูมันก่อน มีบ่พี่น้องแทน น่าสิมีนี่นี่ หูหูเอียนหน่อยนี่นี่ นี่หูนี่ เดี๋ยวใส่ปลาไว้นี่ หูเอียนหลายๆ ปลาไว้นี่จะมาเบิ่ง อยู่นี่ก็แม่นพี่น้อง นี่นี่นี่ก็หูหนึ่ง แต่เบ็ดหมดแล้ว นี่ก็หูหนึ่งนี่ จะน้อยมายามพี่น้องมันสิถึกบ่ นี่เอาวะ หอยสลิ ตาย เบิ่งดูพี่น้องดึงลงเลยได้นี่ ปลาคือเอียนวะ เอ้า ดึงลงแต่ว่าบ่มีปลา บ่มีปลาบ่มีเอียน ไป เบิ่งหลังไหม ดึงแล้วหลังนี่ ตัวเอียนบ่เนาะ นั่นถึกแล้วถึกแล้ว พี่น้องถึกแล้ว นี่ <laughs> เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยหนึ่งตัวมาแล้วพี่น้องหนึ่งตัวสอน้ำกุบโอ้ยขโมยใส่กระแดดยังอยู่เขียดสิได้กินแรงย่อนอยู่ได้นี่พี่น้องเอ้ยไปไปเบิ่งล้างท่านนะถือบ่หรือว่าบ่ถือดึงแล้วพี่น้องล้างนี่ดึงแล้วดึงแล้วเจอตัวแน่นอนเลยบ่ฮู้ว่าอิหยังดึงได้นี่ไว้เอียนเอียนไปทางไหนหูมันเข้าไปพุ่นโอ้ยใครเนี่ยมันขึ้นโคกถ้ามันหลุดมันก็สิได้มันอยู่โอ้ยเขาเงาใหม่พี่น้องเอ้ยบอกได้ว่าหลุดไปเลยยังยังอย่าบอกได้ว่าหลุดไปเลยพี่เข้าไปได้พี่บุกล้าดึงนะพี่น้องอย่ามันขาด <laughs> เห็นว่าพี่น้องปลาตัวใหญ่คือกันเด้อนี่ก็ได้สองตัวแล้วโอ้ยไปยากพี่น้องนี่มันเลยพี่น้องปลาไหลนี่มันสิโตบ่คือกันเด้อพี่น้องมันสิมีแบบตัวแดงๆแล้วก็โอ้ยมันคือบ่แจกแต่ว่าแล้วก็ตัวอันแบบนี้นี่มันสิเป็นเป็นสีจังไดวะสีอยากออกดำๆจักหน่อยนะพี่น้องมันบ่แดงเด้อตัวนี้กินแซ่บเด้สองตัวแล้วพี่น้องสองตัวแล้วถ้าลุ้นนำกันอีกก่อนมาพอไก่ป่าพี่น้องเอามันมีลูกบ่มันเกิดเต่ากระตอกอยู่เดี๋ยวค่อยสิพาเบิ่งเบิ่งโตมันเอ๊ะหมาข่อยมาแล้วเสร็จได้ไก่ป่าแท้ๆมื้อนี้ มันมีลูกบ่จักพี่น้อง ใช่ไปแล้วพุ่น ดิ ดึงอยู่ได้พี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าตัวเอียน ตัวหยังวะ น่าสิเป็นตัวเอียนที่แน่นี่ เอาถือแล้วพี่น้องถือแล้ว ผมมันดินแข็งตัวนี้ข้อยคือสิเอาได้วะ บ่ได้ถือเสียมมานี่ฮู้ ตัวหนึ่ง ถือคือกันบ่ <laughs> ถือแล้วพี่น้อง นี่ ถือแน่นอน โอ้ยเฮ็ดจั่งใดสิเอาได้บาดนี้ ตัวนี้ดินแข็งเดี๋ยวข้อยสิขวดเบิ่ง ตั้งกล้องไว้นะพี่น้องเดี๋ยวข้อยสิเอาตัวนี้ก่อน มันต้องลงมาทางนี้ เฮ้ยอุ้ยน้ำนะ อืม โอ้ยบ่ได้เอาเสียมมาขุด ไปทางใดอันนี้ นี่ นี่ตัวเอียน นี่ <laughs> ตกไงพี่น้อง ว้ายของแท้ของแท้ ของแท้พี่น้อง อืม เบิ่งค่อยสิเอาหูนี่เกยเกยเบิ่งสิขวดเบิ่งหูนี่ก่อน ดึงไปทางไหน พี่ ตัวบ่ค่อยใหญ่เด้อตัวนี้ ที่แรกคิดว่าเอียนใหญ่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่งหลังอะ มันยังบ่ทันดึง หอยสลิมไต เห็นแต่กาบ นี่ <laughs> หลายตัวเลยเด้อพี่น้อง พุ่นน่ะ สี่ตัวแล้วเบ็ดหกหลัง ยังเหลือเบ็ดสองบาทนี่บ่ได้เอาเบ็ดมาหลายพี่น้อง อู้ปลาใหญ่ไปจ้อย นี่ เด้อเด้อเบิ่ง อู้มาเลยพี่น้องเอ้ย ปลาสูดพี่น้อง อันนี้ปลาตอง ตัวใหญ่มันออกไปพี่น้อง ตึกเอาบาทเดียวนี่แหละพี่น้องโอ้ย นี่ตัวหนึ่งปลาขาว โอ้ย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  เดี๋ยวมื้อหน้าจะมาตึกใหม่ โอ้ตัวใหญ่มันบ่อนเฉย เดี๋ยวถ้ายามเม็ดเอียนก็ยังเมื่อ แต่ของกินแรงแล้วไก่ป่าเด้พี่น้องอันนี้ฮะ มาข่อยไปไล่เมื่อกี้สงสัยมีลูกอยู่ดอนนั่นอยู่ เดี๋ยวข่อยจะไปหาเบิ่ง ถ้าเห็นลูกมันจะเอาไปเลี้ยงนะพี่น้อง ปลาก็ยังหลายอยู่นี่ปลาธรรมชาติพี่น้อง ช่วงยามฝนน้ำแกงขึ้นมาท่วม บ่เห็นกินพี่น้องเรือเบ็ดอยู่นี่สองหลัง สามหลังทางอยู่พุ่น เอาไปใส่ใหม่เมื่อกี้นี่ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจะมาลุ้นตัวนี้ไป มาเบิ่งปลาพี่น้อง เมื่อได้บาทมันค่ำแล้ว พอได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ ได้หลายแล้ว แกงก็ได้สี่โตพี่น้อง นี่ ก็ได้กินเนาะพี่น้องเอามือออมกินได้สี่โตปลาก็ได้สี่โตมีแต่แนวละสี่พี่น้องปลาตองก็สิไปลาบปลาขาวก็สิเอาไว้หนึ่งมื้ออื่น ปลาอันนี้ก็สิไว้ออมอื่นปลาไหลไป โอ้ยแมงวันมาแต่ไสบัดนี้เมื่อพี่น้องบัดนี้ค่ำแล้ว